ส่วนมากเมนูจีนๆเขาจะมีแบบน้ำมันอย่างนี้ด้วยนะครับคุณผู้ชมตอนนี้กินนะครับน่ากินมากเลยนะครับเมนูเส้นๆนะครับคุณผู้ชม
<laughs> นี่ค่ะ งาขาวคั่วนะคะ
สวัสดีครับคุณผู้ชมวันนี้พบเจอกันวันฝนตกนะครับ
<laughs> ตก
นี่คุณผู้ชมฝนตก
ตกแจ่ๆอย่างเงี้ยตั้งแต่ตอนดึกๆหน่อย
นี่ครับฝนตกแรงมากเลยครับ
แล้วตอนตอนดึกๆตกตั้งแต่ตอนดึกแล้วนะคะ แล้วตอนเช้านี่โอ้โหตกแรงหน่อยเนี่ย ไม่งั้นแช่แช่ทั้งคืนเลยค่ะ
นี่วันนี้นะครับโอ้โห เมนูอะไรไม่รู้นะครับมีวุ้นเส้นด้วยคุณผู้ชม
<laughs> ค่ะ
ทำอะไรกินนะแม่
คุณยายอืมคุณยายเคยไปเห็นอยู่คลิปหนึ่งแล้วคุณยายมาทำกินนะคะ
ฝนตกอย่างนี้
อร่อยมากแล้ววันนี้คุณยายจะมาทำให้ท่านผู้ชมดูนะคะ
อะไรอ่ะ
ยำวุ้นเส้นยูนานเขาตั้งชื่อแบบนี้นะคะสนใจก็ลองเอากับเขามั่ง
อ๋อ โห
แต่อร่อยจริงๆนะคะ คุณยายเคยทำ
แบบจีนๆน่ะเหรอ
ค่ะ
อยู่นานอย่างเงี้ยเหรอ
ค่ะ ยูนานนะคะ
อืม
ของเยอะหน่อยนะคะ วันนี้
โอ้คุณผู้ชมโอ้มีอันนี้ไก่เหรอ
ค่ะ อันนี้คุณยายใช้เป็นอกไก่ฉีกนะคะ ถ้าใครมีเป็นหมูเป็นอะไรก็ได้นะคะ พอดีคุณยายมีอกไก่อยู่ คุณยายก็เลยใช้อกไก่ต้มแล้วก็ฉีก นี่ค่ะ
อืม
แล้วก็จะมีแตงกวา ซอยยาวๆอย่างนี้นะคะสามลูก ถ้าท่านผู้ชมชอบเยอะกว่านี้ท่านผู้ชมก็ใส่เยอะได้เลยนะคะ แครอทครึ่งหัวนะคะ แล้วก็จะมีงาคั่ว สองช้อนโต๊ะซีอิ๊วขาวสามช้อนโต๊ะ ซีอิ๊วดำสองช้อนโต๊ะ น้ำตาลหนึ่งช้อนโต๊ะ จะมีผงปรุงรสนิดหน่อยนะคะนี่ค่ะ
หนึ่งช้อนชา
หนึ่งช้อนชา ก็มีต้นหอมผักชีซอยหนึ่งต้น อย่างละหนึ่งต้นนะคะ อันนี้ค่ะ อันนี้จะเป็นพริก พริกผัดน้ำมันเฉยๆนะคะ อันนี้เดี๋ยวเราจะมาขยำให้มันเข้ากัน สีสันจะได้สวยนะคะ
อ๋อ ก็คือพริกป่นนี่แหละ
ค่ะพริกป่นนี่แหละค่ะ แล้วก็อันนี้กระเทียมเจียวนะคะ กระเทียมเจียวของคุณยาย แล้วก็จะมีน้ำมะนาวค่ะ อันนี้คุณยายหั่นมาสี่ลูกเลยมะนาวเยอะนะคะ
อืม
อันนี้วุ้นเส้นของคุณยายสามร้อยห้าสิบกรัมนะคะ อันนี้คุณยาย
แล้วไก่เท่าไหร่แม่
ไก่อ่าวไก่อกหนึ่งอะค่ะ ซีกหนึ่งอะค่ะ ซีกแต่ซีกมันใหญ่นะคะ
อ๋อ อกไก่หนึ่งซี่
ค่ะ
โอ้โหเท่านี้เลยครับ
ค่ะ มาเดี๋ยวคุณยายจะเปิด แก๊สต้มน้ำกันก่อนเลยนะคะ
เปิดแก๊สกันเลยครับผมคุณผู้ชมวันนี้ฝนตกหน่อยนะครับ
อืม ค่ะ เดี๋ยวเราจะต้มน้ำแล้วก็ลวกวุ้นเส้นก่อนนะคะ
น้ำเริ่มเดือดแล้วครับ
ค่ะ มาค่ะคุณยายใส่วุ้นเส้นเลยนะคะ อันนี้เป็นวุ้นเส้นเต็ดสดนะคะ ไม่ต้อง เราไม่ต้องลวกเยอะมากนะคะ อืม
อืม ลวกไม่นานครับแป๊บเดียว
ค่ะ นี่ค่ะ เพราะมันเป็นวุ้นเส้นสดนะคะ
นี่ได้เลย
ค่ะ นี่ค่ะ
ยำวุ้นเส้นนี่ต้องใส่วุ้นเส้นเยอะๆนี่อย่างนี้เลยนะครับ
ค่ะ ถึงจะอร่อยนะคะ อย่าปิดแก๊สนะคะ ไปค่ะ เดี๋ยวคุณยายจะเอาไปล้างน้ำเย็นหน่อยนะครับ เส้นเขาจะได้ไม่ติดนะคะ คุณยายก็จะใส่น้ำลงไปนิดหน่อย ล้างๆเขาหน่อยนะคะ
อ๋อแบบนี้นี่เส้นเขาจะคายสวยๆนะครับ
ค่ะ ใช่ค่ะ เวลาเราเอาไปยำไปอะไรเงี้ยเขาก็จะได้ไม่ติดกันนะคะ อืม
เท่านี้เลยครับ
ค่ะ นี่ค่ะ ไปค่ะ เดี๋ยวเราจะเริ่มไปปรุงเครื่องกันก่อนนะคะ เดี๋ยวคุณยายจะบีบมะนาวก่อนนะคะ
โอ้ช่วงนี้มะนาวเราเยอะมากครับ
ค่ะ เดี๋ยวเราทำไปแล้วก็ชิมไปนะคะ เดี๋ยวมันจะเปรี้ยวเกิน
อืม
แต่คุณยายหั่นมาสี่ลูกเลย มะนาวเยอะค่ะ ช่วงนี้
เรียกได้ว่าแล้วก็ราคาถูกด้วยนะ
<laughs> ค่ะ
กินแต่ละมื้อนี่มีแต่มะนาวครับคุณผู้ชมแทบจะใช้ใช้ทิ้งใช้ขว้างกันเลย
<laughs> ใช่ใช่ เวลาหน้ามันแพงมันก็แพงนะคะท่านผู้ชม
แพงแพงครับ
อืมนี่ค่ะ
แต่ว่าเดี๋ยวแม่มีวิธีถนอมมะนาวนะครับเดี๋ยวรออีกสักไม่นานครับ
ค่ะ ค่ะ
หาของก่อนหาหาขวดอยู่
<laughs> เนี่ยนะคะ พริกผัดน้ำมันของคุณยายนะคะ ใส่ลงไปได้เลยค่ะ
พริกป่นเนี่ยนะครับเอาไปผัดกับน้ำมันนะครับคุณผู้ชม
ค่ะ ค่ะ ผงปรุงรสนะคะ ใส่ลงไปได้เลยค่ะ น้ำตาลค่ะ
พริกผัดพริกผัดนี่กี่ช้อนโต๊ะนะแม่
อ๋อ พริกผัดนี่ยายใส่ไปสองช้อนโต๊ะนะคะ
อ๋อ
ซีอิ๊วขาวนะคะ สามช้อนโต๊ะค่ะ
ส่วนมากเมนูจีนๆเขาจะมีแบบน้ำมันอย่างนี้ด้วยนะครับ
ใช่ค่ะ มาค่ะ
น้ำมันผัดพริก
วุ้นเส้นของคุณยายใส่ไปได้เลยค่ะ
โอ้
นะคะ แล้วเราก็จะมาคลุกเคล้ากันเลยนะคะ
หรือถ้าเกิดว่าใครไม่กินไก่อะไรอย่างนี้นะครับเป็นหมูบดก็ได้
ก็ ใช่ ใช้เป็นหมูบดก็ได้ เป็นหมูย่างอะไรก็ได้นะคะ นี่ค่ะ ยายจะเพิ่มสีสันด้วยซีอิ๊วดำนะคะ
โอ้สีก็จะคมเข้มนะเนาะ
ค่ะ นี่
คุณผู้ชมตอนนี้กลิ่นนะครับกลิ่นดีมากกลิ่นเหมือนน้ำพริกผัด
ค่ะ แตงกวาซอย แครอทซอยของคุณยายนะคะ
อืมนี่แม่หั่นเป็นชิ้นยาวๆนะครับ
ค่ะ อกไก่ฉีกนะคะ ลงไปได้เลยค่ะ นี่ค่ะ
แต่ผมว่าความอร่อยนะแม่มันมันจะเพิ่มด้วยกระเทียมเจียวอะไรนี้ด้วยนะ
<laughs> ใช่ ใช่ค่ะ
โอ้ผู้ชมเท่านี้น่ากินมากเลยนะครับ
นี่ค่ะ
สีสันดีมากอะแม่
สวยงามใช่ไหม <laughs> เพิ่มสีสันไงคะอืม
อืมมีซีอิ๊วดำอะ
วุ้นเส้นเราก็ไม่ต้องลวกมากไม่เละใช่ไหม ถ้าลวกมากแล้วมันจะเละนะคะเพราะมันเป็นวุ้นเส้นสด
เห็นแล้วหิวเลยครับเมนูเส้นๆครับคุณผู้ชม
นี่ค่ะงาขาวคั่วนะคะเดี๋ยวยายเอาไว้โรยหน้าหน่อยนึง กระเทียมเจียวค่ะ
อืม
นี่ค่ะ ต้นหอมซอยผักชีซอยนะคะ นี่ค่ะ
ยำนี่ก็ลงทุกอย่างไปได้เลย
ค่ะ
โอ้แต่สีสันครับคุณผู้ชม <laughs> น่ากิน
<laughs>
เป็นอันเสร็จ
เสร็จเรียบร้อยค่ะ
อืมทำไม่ยากด้วยนะครับ
นี่นะคะเป็นอันเสร็จแล้วนะคะ มา
นี่ลงจานกันเลย
มาค่ะว้าว
โอ้น่ากินมากครับ วันนี้ได้กินอาหารยูนนานนะครับ
<laughs> แต่อร่อยนะคะคุณบาคุณยายก็ลองทำมาแล้วนะคะ ก็เลยอยากเอามาให้ท่านผู้ชมดูว่ามันอร่อย
<laughs> อืม ลองทำตอนไหนไม่รู้นะครับผมไม่ได้อยู่ชิมบางทีไปทำงานครับ
บางทีไปทำงานคุณยายก็
เอาให้ตาให้ปู่ชิมใช่ไหม
ชิม ชิมกัน อยู่ในบ้านนี่แหละค่ะท่านผู้ชม
อื้อหือ โรยกระเทียมเจียวแล้วก็ งานะครับ นี่
นี่ค่ะ
ผักชี
อันเรียบร้อยนะคะ
ถ้าคุณผู้ชมดูจบแล้วฝากกดติดตามให้ผมกับแม่หน่อยนะครับ ยำวุ้นเส้นยูนนานสูตรของแม่นะครับพร้อมชิมกันเลยครับผม
มาค่ะ
คุณผู้ชมกลิ่นนี้นี่สุดยอดเหมือนกันนะ
ขนาดคุณยายตัดแล้วนะเนี่ยยังยาวเลยนะคะเดี๋ยวคุณยายชิมนี้ก่อนก็แล้วกัน
อืมชิมรสชาติครับ
อืม
สักหน่อยสักหน่อย
นี่ค่ะ
วันนี้ก็ปอแป๊ะปอแป๊ะหน่อยนะครับเสียงฝน
อืม อร่อย
เป็นไง
รสชาติพอดีเลยนะคะ
เอ๊ะแม่เขา
เปรี้ยว เปรี้ยวหน่อยๆ เค็มนิดๆแล้วก็หอมพวกงาคั่วกระเทียมเจียวนะคะ
เราไม่ได้ใส่น้ำมันงาเหรอ
ไม่ได้ใส่ค่ะ
อ๋อไม่ต้องใช่ไหม
ไม่ค่ะ ถ้าท่านผู้ชมอยากใส่ก็ได้นะคะ
นี่ครับคุณผู้ชมโอ้โหน่ากินจริงนะเนี่ย
คุณยายจะลองชิมเส้นนะคะโอ้โหคุณยายคุณยายตัดแล้วนะคะเนี่ย
อืม พอ มาเป็นวุ้นเส้นอย่างนี้มาผสมอย่างนี้มันเหมือนเส้นเล็กเลยนะ
ใช่อร่อย
หืมคุณผู้ชม
รสชาติจะพอดีเลยนะคะท่านผู้ชม มะนาวก็ประมาณสามลูกที่คุณยายใส่ลงไปนะคะ ไม่งั้นท่านผู้ชมทำเองท่านผู้ชมชิมเอาก็ได้นะคะว่าเขาเป็นรสชาติแบบไหนท่านผู้ชมชอบแบบไหนนะคะ
อืม ไม่เหมือนยำวุ้นเส้นเมืองไทยเรา
อืมอืม อร่อยมาก
โอ้โหนี่คุณผู้ชมดูสีสัน
หอม
อ๋อแล้วมีแตงกวาแล้วก็
ค่ะ
โอ้โห เหมาะมากมาขอชิมบ้างครับอยากกินอยากกินน่ากินมากครับผู้ชม
มาเลย
กลิ่นอะ
หอมอร่อย
โอ้โหกลิ่นดีมาก กลิ่นเหมือนแบบพริกผัดอะ
คราวนั้นแม่ทำแล้วหนูไม่อยู่ไงแม่ก็ชิมเอง ให้ตาชิมให้ปู่ชิม
อืม ลองมั่งครับ ผมชอบกลิ่นจริง อื้อหือกลิ่นน้ำมัน อืม
เป็นไง
ไม่ผิดหวัง
อร่อยอ่ะ
กลิ่นเขาจะแบบ พริกน้ำมันผัดนะครับ
แล้วความอืมใช่ความหอมของพริกที่เราผัด
อืม
แล้วพริกป่นเราก็คั่วเองนะคะ อร่อยแล้วก็จะมีความหอมของกระเทียมเจียวกับงาคั่ว
อืม และอกไก่ฉีกเข้ากันมากครับ
ค่ะ
นี่ผมกินเส้นเลยคุณผู้ชม ยืดยืดนะครับ
<laughs> นี่ นี่ขนาดคุณยายตัดแล้วนะคะเนี่ย
โหนี่ตัดแล้วใช่ไหม
<laughs>
โอ้โห ยืดยาวครับยืดยาว
อืมอืม อร่อย
ผมชอบกลิ่นมากเลยแม่ กินแบบเนี้ย ยำแบบไม่เหมือนยำบ้านเราเนาะ
ไม่ยำยำไม่เหมือนบ้านเรา อันนี้ของเขาจะออกมัน
อืม
ๆอร่อย ถ้าใครไม่อยากทานข้าวก็นี่เลยทำแบบนี้แล้วกินเล่นเลย
อืมอืมได้เหมือนกันนะ
ใช่ใช่
อืมอร่อยครับยิ่งกินยิ่งอร่อย
<laughs> คุณยายอยู่บ้านบางทีอยู่บ้านคนเดียวนะคะนึกอยากทำอะไรก็ลองดูลองแล้วก็ทำ
อืม
ทำเองกินเองนี่แหละค่ะ บางทีลูกไม่อยู่
พอแม่ทำอย่างนี้นะครับผมก็ได้กินหลากหลายไปด้วยนะครับคุณผู้ชม
อร่อย
แต่สูตรนี้อร่อยไม่ธรรมดาจริง
อร่อยจริงๆค่ะ
เป็นอีกหนึ่งยำเลยครับที่แนะนำจริง
แล้วรสชาติก็จะพอดีมากเลยเนาะ
อืม ไงลองไปทำกันดูครับ
อร่อย ค่ะ
ง่ายๆต้มอกไก่ฉีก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 แต่อกไก่เนี่ยเข้าจริง
ฉีก ใช่ใช่ค่ะ
เดี๋ยวเชื่อ
ถ้าท่านมีหมูมีอะไรก็ได้ค่ะ
อืม
ถ้าเป็นหมูย่างอะไรก็จะรสอีกรสชาติหนึ่งหอมอีกแบบหนึ่งถ้าเป็นหมูย่างนะ
อ๋ออืม โอเคครับวันนี้ก็ประมาณนี้เนาะแม่เนาะขอบคุณสำหรับการรับชมนะครับคุณผู้ชมถ้าเกิดว่าชอบคลิปนี้และมีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมกับแม่ได้ทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ
ค่ะ ขอบคุณนะคะที่ติดตามรับชมยายกับลูกวันนี้ยำวุ้นเส้นยูนานแสนอร่อยของคุณยายนะคะ
อร่อยมาก สวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะบ๊ายบาย
ขอบคุณคุณผู้ชมนะครับที่ดูโฆษณาให้ช่องของเราครับเป็นการสนับสนุนกันโดยตรงเลยนะครับ
ค่ะ
และถ้าท่านไหนอยากเลี้ยงกาแฟเราสองคนแม่ลูกนะครับกด Super Thanks เข้ามาได้ครับผม
ค่ะ
ฝนตกนะสุดยอดเลยต้องเลย
<laughs> ขนาดฝนตกยังร้อนนะเนี่ยแม่เหงื่อแตกเนี่ย
<laughs> แม่จะขี้ร้อนอยู่แล้วเนาะ
<laughs> แม่ขี้ร้อนร้อนจริง
โอ้แต่อร่อยจริงนะแม่
ๆอร่อยไหม
ไม่ธรรมดาเลย
หอม
ไม่ต้องเพิ่มเปรี้ยวเพิ่มอะไรเลย
เนาะพอดีเลยเนาะ
กำลังงาม
ติดใจละสิ